ไปเลย
ทักษะในที่นี้หมายถึงความรู้หรือว่าทักษะในการ negotiate เงิน
เอ่อ ความรู้ความสามารถใช้คำนี้
อืม
ความรู้ความสามารถ
เดี๋ยว
จริงๆ
เดี๋ยวขอกลับมาตั้งแต่เริ่มต้นก่อน คือน้องมีน้องมาปรึกษาว่าจะเรียนอะไรถูกไหมด้วยความที่เราสองคนมีเหตุผลที่เราเลือกเรียนคอมพิวเตอร์ถูกปะ
อืม
แล้วถ้าคนที่ไม่รู้ว่าจะ ฉันไม่รู้ฉันชอบอะไรอ่ะนึกออกไหมซึ่งเด็กสมัยเนี้ยเป็นเยอะมากเว้ยเพราะว่ามันเป็นเด็กที่โตมากับคอมพิวเตอร์นั่งอยู่ในบ้านแล้วนางไม่ได้ออกไปเผชิญโลกข้างนอกอ่ะนึกออกปะนางจะไม่ได้ลองทำอะไรมากมายนางจะไม่รู้ว่าฉันชอบอันนี้ฉันชอบอันนั้นเพราะนางไม่เคยทำเหี้ยอะไรนึกออกปะ
<coughs> อืม อืม
แล้วยังไงอ่ะ
<clears throat> จริงๆต้องบอกว่า คือ คือน้องคนเนี้ยเขาก็ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ชอบคอมพิวเตอร์ขนาดนั้น เขาบอกเลยว่าเขาอะ
อืม
<coughs> อยากตอนตอนแรกที่เขาคิดไว้เขาอยากเรียนภาษา อยากเรียนภาษาอยากเรียนเอ่อจีนหรือเกาหลี
อืม
คือเราเรารู้แหละว่าว่าการเรียนภาษาจีนเกาหลีอ่ะมันดีคือการเรียนภาษามันดีนะไม่ใช่ไม่ดีเรียนภาษาจีนมันดีแต่อย่างที่บอกคือเราแนะนำไปอย่างหนึ่งคือการการเลือกเรียนเราแต่ละคนน่ะมันมีเหตุผลถูกต้องปะ
อืม อืม
อันเนี้ยเราบอกน้องเลยว่าพี่อ่ะรู้จักคนหนึ่งรู้จักพี่คนหนึ่งก็คือเจใช่ไหม
อืม
คือคือกับ <coughs> คือเจ้เนี่ยเขาคือคือคือให้ไอเดียเขาก่อนเนาะให้ไอเดียเขาก่อนว่าเออเราอะเลือกเรียนอะไรก็ได้แต่อันนี้ให้เป็นไอเดียถ้าเป็นพี่นะพี่จะเลือกเรียนสิ่งที่จบมาแล้วสามารถหางานทำได้ง่ายแล้วก็
อืม
ทำได้เลยคือไม่ต้องไม่ต้องรอสมัครงานนอกจาก
อืม ใช่
งานทำได้ง่ายหางานทำได้เลยแล้วเนี่ยเราต้องกลับมามองเขาเรียกว่าอะไรอะต้องกลับมามองเอ่อพื้นเพหรือฐานะทางครอบครัวเราด้วย
ใช่
ว่าเฮ้ยครอบครัวของเราอ่ะมันมีมากหรือมีน้อยวะ
อืม
คือแล้วออมรู้ว่าน้องเขาอะมีน้อยคือ
อืม
เอ่อพ่อทำงานก็รายได้รายวันแม่ก็ไม่ได้ทำงานพี่ชายก็ก็ทำงานต้องต้องส่งเสียเลี้ยงดูอะแล้วคือว่าอะไรอะคือจบมาปุ๊บต้องมีงานทำเลยและต้องต้องมีเงินเยอะด้วย
อืม อืม อืม
เออคือคือไม่สามารถที่จะไม่สามารถต้องขอโทษอย่างนี้ไม่สามารถที่จะจบมาแล้วแบบมีเป็นเหมือนคน average อะ
อืมแบบว่างงานได้แบบเป็นปีสองปีมีเวลาหางานชิลๆเล้งกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยไม่
จบแล้วแบบ
อาจจะไม่ได้เออ
ทำทำด้วยเงินเดือนสตาร์ทหมื่นสองหมื่นห้าเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้น
ก็ไม่พอด้วยอีดอก
ไม่พอคือคือเราประเมินแล้วว่าถ้าอยู่ในครอบครัวเนี้ยไม่พอ
อืม
เออมีโอกาสได้ไปสัม
แล้วถ้าสถานการณ์แบบนี้นะต้องกู้เงินเรียนกู้เงินเรียนแล้วยังไงเวลามีเงินน่ะมีเงินหางานได้ก็ต้องถูกหักออกมาใช้หนี้กยศไปอีก
ใช่ซึ่ง
อืม
ท้ายที่สุดเนี่ยคือคุยกับน้องคนนี้เมื่อสองสามปีที่แล้วสุดท้ายเขากู้เงินเรียนนะแต่คือกู้เงินเรียนจริงๆก็ก็คือไม่มีแต่ที่บอกเราเราให้ไอเดียไปก่อนว่า
อ่ะ
เรียนอะไรก็ได้ที่สามารถจบงานได้ไวและถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรียนแล้วเรียนแล้วเอ่อมีเงินเดือนที่เยอะปริมาณหนึ่งมากมากมากกว่าค่าค่าเฉลี่ยเนาะสมมตินะว่าค่าเฉลี่ยปัจจุบันมันอยู่ที่หมื่นแปดสมมติเลยนะปัจจุบันอัตราเงินเฟ้อมันสูงคือซึ่งจริงๆในในโลกตลาดมันอาจจะได้น้อยกว่านี้อาจจะแค่หมื่นห้าแต่เราบอกเลยอ่ะสมมติว่าหมื่นแปด
อืม อืม
เอ่ออัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่หมื่นแปดเขาควรจะต้องทำงานได้มากกว่านั้นคือสองหมื่นถึงสองหมื่นสอง ถ้าถามว่าสายงานคือปัจจุบันปีสองพันยี่สิบสองเขาจบออกมาปีสองพันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
อืมอืม
ค่าเฉลี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปแต่นี่คือพูดถึงค่าเฉลี่ยปัจจุบันก่อนเนาะ
ใช่ อืม
คือ เขาควรจะต้องจบออกมาแล้วแบบอย่างน้อยๆสองหมื่นสอง สองหมื่นห้าเขาควรจะต้องมีตอนที่จบมาทำงานได้ไม่งั้นครอบครัวเขาจะไม่สามารถอยู่ได้
อืม อืม
เพราะอย่างที่บอกคือแน่นอนพอบ้านเราไม่มีพื้นเพไม่มีบ้านไม่มีต้องกู้เรียน
อืม
เออต้องกู้เรียน
ใช่
อันอันเนี้ยคือเราเราอ่ะปูให้น้องฟังว่าเฮ้ยการจะเลือกเรียนเนี่ย ใส่ mindset นี้ใส่ mindset นี้ให้น้องว่าเลือกเรียนอะไรก็ได้ที่จบมาแล้วสามารถหางานทำได้เร็วทีเนี้ย คือการการเลือกเรียนอะไรก็ได้ที่จบมาและสามารถหางานทำได้เร็วมันก็มีหลายอย่างเรา on ความคิดอีกว่า
ใช่
เอ่อหางานทำได้เร็วและควรจะ มีรายได้ที่ค่อนข้างสูงด้วย มันคืออะไรล่ะ
อืม
มันมีหลายสาขาที่จบมาแล้วมีงานทำเลยไม่ว่าจะเป็นวิศวกร เอ่อ <coughs> วิศวกรเนาะพวกพวก
อืม
เอ่อ engineer ต่างๆ engineer มันก็มีหลายอันเอ่ออะไรอะ เอ่อวิศวกรวิศวกรคอมพิวเตอร์ civil engineer เอ่อ mechatronic electronic ต่างๆมันก็มีเยอะซึ่งเมื่อก่อนย้อนกลับไปสมัยก่อน สายวิศวกรมันอู้ฟู่มาก
อืม
มันมันมันค่อนข้างบูมมากแล้วมันแบบเฮ้ยมันมันมันได้แน่ๆมันมีเงินแน่ๆ
ถ้าจะเป็นสายวิทย์วะอะนะ มันก็ต้องประเมินความรู้เราด้วยว่าเราจะเรียนไหวหรือเปล่า
แต่เราเรารู้อยู่แล้วว่าน้องคนเนี้ยถ้าเรียนวิศวะจริงๆเรียนไม่ไหว
อ่ะเป็นไงล่ะก็ก็อีก condition หนึ่งไปอีกไง
คือเราเรา ใช่มันมัน <coughs> มันจะมีหลาย condition ทีเนี้ยกลับมาที่บอกว่า เออเรียนอะไรสาขาที่เรียนแล้วจบมามีงานทำเลยอ่ะมีเยอะ ถูกไหมมันมีเยอะแต่เรียนงานเราเราเราให้เรา
อืม
add ความคิดเข้าไปเพิ่มว่า มีงานทำเลยและ <coughs> มีรายได้ที่สูงด้วย
อืม
มันสาขาอะไร
อืม อืม
นี้ เราเราก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยคอมพิวเตอร์มันเป็นเทรนด์ถ้าเรียนคอมพิวเตอร์อ่ะมันดีนะแต่คอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี้ย
อืม
เอ่อ มันมีหลายแขนงมาก ปัจจุบันมีวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่เป็นแบบ
อืม
com sci เพียเอ่อวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ คอมเพียววิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์
อืม อืม
เอ่อวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์มัลติมีเดียก็จะเรียนพวกมัลติมีเดียผสม
อืม
เอ่อ แอนิเมชันก็ถือว่าเป็น part หนึ่งของคอมพิวเตอร์เหมือนกัน
อืม
เอ่อ
อืม
เอ่อเอ่อทำสื่อทำสื่อบนคอมพิวเตอร์เอ่อเช่นอะไรดีล่ะ เอ่อสื่อเอ่อสื่อวิดีทัศน์สื่อโทรทัศน์
อืม
เนี้ยต่างๆมันก็ล้วนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หมด และปัจจุบันเนี้ยมันจะมีอีกสาขาหนึ่ง digital marketing
อืม
ถามว่ามันเป็นกึ่งคอมพิวเตอร์กึ่ง marketing
อืมใช่
เออ คือ digital marketing เนาะคือเป็นเมื่อสมัยก่อนมันจะเป็น traditional marketing แต่ปัจจุบันนี้ marketing อ่ะมันอยู่บนโลกออนไลน์บนโซเชียลต่างๆ
อืม
เป็น digital marketing คือมันจะเรียนทั้งแบบ
อืม
ถ้าถามเราโดยส่วนตัวมันเป็นกึ่งคอมพิวเตอร์
อืม
คือคือการอย่างที่บอกคือคอมพิวเตอร์มีหลายสาขาเรียนจบมาโปรแกรมเมอร์ก็เรียนวิทยาศาสตร์คอมไป
มันเหมือนหมออะบอกตรงเหมือนหมออะเหมือนมันเหมือนหมอที่มีหลายสาขาหมอผิวหนังหมอฟันหมอเอ่อ
อะไร
surgery อย่างนั้นมันเหมือนประมาณนั้นเลยอะ
แต่ความยากเนี่ยบอกเลยถ้าไม่มีอาจารย์แนะแนวที่ดีหรือไม่มีคนแนะนำที่ดีแม่งไปไม่ถูก
ไปไม่เป็นถูกใช่
เป็น คอมพิวเตอร์เองแม่งก็มีเยอะ คือแม้แต่คนที่จับพลัดจับผลูไปเรียน marketing จะเรียน traditional marketing จะเรียน digital marketing ก็ก็ตอบไม่ได้ ทีนี้เราเลยบอกว่า digital marketing เนี่ยเราอะมองเป็น part หนึ่งของ เอ่อ
คอม
เราอะมองเป็น part หนึ่งของคอมพิวเตอร์ด้วย เพราะมันเรียนส่วนหนึ่งเป็นคอมพิวเตอร์
อืม อืม
แอนิเมชันเนี่ยตัดต่อแล้วก็มองเป็น part หนึ่งของคอมพิวเตอร์นะพอต้องใช้คอมพิวเตอร์
ใช่ ใช่
เออทีเนี้ยเราก็แนะนำน้องไปว่ามันก็มีสาขาประมาณประมาณนี้แหละแต่คือเราอะทำงาน
แต่มันมีแป๊บนึงนะมันมีอย่างนี้ด้วยนะสาขา อย่างเช่น เท่าที่ฉันรู้ใช่ป่ะมันมี com sci ที่ฉันเรียนมาถูกป่ะโนมันมีมันมีวิศวะคอมก่อนถูกไหมวิศวะคอมแล้วก็
คิดว่า
com sci ถูกไหมแล้วก็ อ่า ถ้าเป็นสมัยฉันเรียนนะมันจะมีไอทีสารสนเทศ
อ่าฮะ
อันนั้นไปอีกก็คือ ความยากง่ายของแต่ละเลเวลอ่ะมันก็ไม่เหมือนกัน
เหมือนกันใช่
อ่าใช่อย่างเช่นน้องคนนั้นอะสมมุตินะว่า เอ่อ นางนางนางไปไม่ถึงวิทย์วะนึกออกปะแต่นางจำเป็นที่จะต้องได้งานที่แบบว่าหาได้ง่ายและเงินเงินสูงเพราะฉะนั้นนางก็สามารถไต่ระดับลงมานางอาจจะเป็นแบบไอทีสารสนเทศ
ใช
ก็ได้หรือว่าอี
่
com sci ก็ได้ก็ไม่จำเป็นต้องแบบคอมวิทวะคือมันมันจะแบบยากตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พอเรียนยาก
ตั้งแต่เอนทานเลยอ่ะ
ยากแต่ entrance ตอนเรียนก็ยากเพราะว่า
ใช่ตอนนี้ก็ได้เพราะว่า
แมทค่อนข้าง
ไอ้ digital marketing ที่เธอว่าฉันมองว่าไอทีสารสนเทศอะก็ทำได้เพราะว่าเพื่อนฉันน่ะนางเรียนไอทีสารสนเทศนางก็เป็นโปรแกรมเมอร์ แล้วความเข้มข้นของของการเรียนอ่ะของแต่ละ subject อ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันไงมันไม่ได้เรียนไอทีสารสนเทศมันไม่ได้เรียนลึกเท่า com sci แล้ว com sci ก็ไม่ได้เรียนลึกเท่าอ่าอ่าคอมวิศวะวิศวะคอมถูกไหมแต่ว่าทั้งสามสายเนี้ยสามารถไปเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ไปเป็นอย่างนั้นได้มันมันมีซอยย่อยแบบนี้ด้วยซึ่งถูก
อ่า ต้องบอกว่าเรียนน่ะเราเรียนนะความเข้มข้นแตกต่างกันมัน
อ่า
เพื่อสร้างพื้นฐานมาให้เราเราสามารถทำได้เพราะเรามีพื้นฐานแล้วแต่พอจบมาเราเลือกหางานทำอ่ะขึ้นอยู่กับตัวเราเองขึ้นอยู่กับการพัฒนาทักษะและความสามารถของตัวเราเอง
ใช่ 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 ใช่
ซึ่ง
ซึ่งมุมเนี้ยมุมเนี้ยสิ่งที่เธอพูดอะถูกอาจารย์แนะแนวอะต้องเก่งเราพูดได้เพราะเรามีประสบการณ์ถูกปะเราทั้งเรียนทั้งทำงานแต่อาจารย์แนะแนวอ่ะก็จำเป็นที่เราต้องรู้ด้วยเพราะงั้นอ่ะไม่งั้นสิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี้ยสักหนึ่งนาทีก่อนหน้าเนี้ยอาจารย์แนะแนวแนะไม่ถูกพี่ดอก
นะ จริงเด็กเองอ่ะไม่มีความรู้จริงๆคือเราเราแนะนำหลานเราอ่ะเมื่อสองปีสามสี่ปีที่แล้วเขาก็ไม่เชื่อเรา
no <laughs> ไม่เชื่อ
เออ เชื่อเราเออสุดท้ายก็ fail แล้วก็ต้องกลับมามามาเริ่มเรียนใหม่คือหลานเราอะไปเป็นเรียนทางด้านเอ่อแอร์โฮสเตสเราจำมหาวิทยาลัยไม่ได้แล้วทางด้านการบินอะไรประมาณนี้แหละส่วนจบมาก็ไม่มีงานทำเพราะว่าเป็นช่วงโควิดแล้วก็ไม่มีงานทำเว้ย
อืม โอ้
สุดท้ายก็ไปไป study ไป take course digital marketing
อืม
เราเราบอกน้องว่ามันก็เป็นเทรนด์อะไรเงี้ยเออมันก็ดี
อืม คำถามตอนเธอเลิกเรียนเออเลือกเลิกเรียนว่ะเลือกเรียนอะมหาลัยสำคัญไหม
เออณตอนนั้นน่ะถามเราว่ามหาลัยสำคัญไหมณตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามหาลัยมันมีกี่เกรด
อืม
ณตอนนั้นนะณตอนที่เลือกเรียนเราเราไม่รู้เรารู้แค่ว่าถ้าจะ entrance entrance เนี่ยมันก็จะอยู่กรุงเทพเนาะ entrance เนี่ยในกรุงเทพมหาลัยรัฐเนี่ยก็จะมีอะไรอ่ะเรารู้แบบจุฬารู้จักแน่ๆจุฬาธรรมศาสตร์เกษตร
อืมอืม
ตอนนั้นน่ะเรารู้อยู่แค่สามอันนี้มีอาจจะมีมศวอีกอันหนึ่งที่แบบว่าดังๆที่เรารู้จักเนาะแล้วก็มีพระจอมพระจอมเนี่ยคือ
อืม อืม เออ
เอ่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเนาะมันก็จะมีสามอันคือคือถามว่ามหาวิทยาลัยสำคัญไหมตอนนั้นเราไม่รู้เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเรารู้แค่ว่าเราต้อง
อืม
entrance แล้วประกอบกับเราพอเจ๊ถามเรื่องเนี้ยก็มานั่งฉุกคิดเออตอนนั้นไม่รู้จริงๆว่ะอาจารย์แนะแนวก็ไม่บอกเรารู้แค่ว่า
อืม อืมโน
อาจารย์ไม่บอกไม่บอกด้วยซ้ำเราไม่รู้เราไม่รู้เรารู้แค่ว่ามหาลัยมีอยู่แค่นี้แล้วเราก็เห็นเวลาเรากลับไปบ้านเนี่ยก็จะมีแบบเมื่อก่อนมันจะมีสถาบันราชภัฏที่ยังไม่ได้เป็นมหาลัยเรา
อืม อืมอืม
ปลูกฝังมาเออก็จบมาก็น่าจะเป็นครูว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออแล้วก็ มี เออจะเป็นประมาณเนี้ยแต่คำว่ามหาวิทที่ตั้งชื่อเออที่เริ่มต้นด้วยมหาวิทยาลัยอ่ะมันมันมันเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ยกเว้นจุฬาเพราะจุฬาเนี่ยเขาไม่ใช่นำมหาวิทยาลัยนำหน้าเขาจะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยเหมือนกันทีเนี้ย
โอเค โอเค
ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้เรารู้แค่ว่า อาจารย์มีโควต้าให้อีนี่ก็เป็นเด็กนักเรียนดีได้โควต้าก็
อ่ะ
โควต้าก็เอ่อพระจอมเนาะมหาวิทยาลัยพระจอมเอ่อเอาพูดเลยละกันพระจอมเกล้าธนบุรีก็คือบางมด ซึ่งตอนนั้นให้เขาก็ให้แบบเขาก็มีสามที่เขาก็ให้
อืม อืม
สองสามของของระดับอะของฉันน่ะเป็นคนเลือกอีเนี้ยได้อันดับที่สามนี่ก็บอกเพื่อนมึงจ๊ะกูขอวิทยาศาสตร์เถอะกูอยากเรียนวิทย์คอมให้กูเถิด
อืม อืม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 
ได้เขามีสิทธิ์เลือกเพื่อนคนแรกอ่ะคือคือเพื่อนคนแรกมันแน่นอนมันเลือกวิทย์วะ
อืม
เออคนที่ได้อันดับหนึ่งมันเลือกวิทย์วะ คนที่สองที่มีสิทธิ์เลือกแบบ ฉันขอเลือกวิทยาศาสตร์ เออคนที่สามแบบ อาจารย์หนูอยากเรียนคอมพิวเตอร์ หนูอยากเรียนคอมพิวเตอร์ค่ะมีอะไรแนะนำไหม
อืม
อาจารย์ว่าคณะเนี้ยชื่อคณะเนาะครุศาสตร์อุตสาหกรรม
อืม
เราอะไม่ชอบชื่อคณะตอนแรกๆเลยเราไม่ได้ชอบชื่อคณะแต่มันมี
ครุศาสตร์เป็นครูแน่เลยอ่ะ
ใช่แล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าครุศาสตร์อุตสาหกรรมแม่งคืออะไร
เออ อืม
เออจนแต่มันมีสาขาชื่อว่าวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์มัลติมีเดียอยู่ที่นั่น ตอนแรกคิดไปคิดมามันกูจะเอายังไงดีวะ
อืม
สุดท้ายแบบก็ไปเอ็นทแล้วที่สำคัญความพีคคืออีเพื่อนเนี่ยเลือกวิทยาศาสตร์กูอยากเลือกวิทย์คอม พอปุ๊บมันไม่เอามันสละสิทธิ์
อืม อืม
ความน่าตบมันอยู่ตรงนี้
อืม โอ้เดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นเธอคือเด็กโควต้า
ฉันเป็นเด็กโควต้าถูก เบะปาก <laughs> ฉันเป็นเด็กโควต้าเรียนดีแล้วก็แบบก็เข้าไปก็ก็ได้ก็คือพอคือก็ได้อะแล้วดูสาขาไม่ได้แย่จนมารู้ตอนหลังเว้ยว่าทำไมถึงสาขาเนี้ยมาอยู่ที่ตรงนี้เพราะว่ามันมีสาขาของปอโทเขาเขาอยู่ที่นี่ทีเนี้ยอันเนี้ยเป็นสาขาลูกที่มาเปิดมาซึ่งซึ่งเริ่มเปิดใหม่แล้วปัจจุบันเนี่ยสาขาเนี้ยมันถูกแตกออกไปเป็นคือปัจจุบันคอมพิวเตอร์มันเยอะอะมันถูกแตกออกไปเป็นมัลติมีเดียแบบ
ชิ อืม อืม อืม
แขนงหลายหลายหลายภาคหลายสาขาวิชามากเขียนเกมเขียนอะไรไม่รู้แต่ว่าไปอยู่ไปอยู่คณะสถาปัตย์ว่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ เข้าใจว่าไปอยู่ที่สถาปัตย์แต่ตอนนี้มันปรับโครงสร้างใหม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าสาขาที่ออมเรียนอยู่เนี่ยก็ยังมีอยู่ก็จะเรียนการคอมพิวเตอร์ประยุกต์มัลติมีเดียเรียนเป็นเป็ดเลยอะ
อืม อืม
เรียนหลายสิ่งอย่างมากเรียนทั้งแอนิเมชันตัดต่อ
อืม อืม
programming เรียนเกี่ยวกับด้านนิเทศก็มีไปถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพเรียนเกี่ยวกับเอ่อสื่อคือสาขาที่ออมเรียนมันไม่เครียดต้องบอกอย่างนี้เลย
อืม
ทีเนี้ย
โอเค
คือคือกลับมากลับมาที่น้องคนเนี้ยว่าว่าเขาเลือกเรียนอะไรคือเราอะให้ไอเดียไปแล้วว่าว่าจะเป็นอย่างนี้ทีนี้คือน้องต้องไปหาเองความยากของมันเว้ย คอมพิวเตอร์สมมติเราอะโอเคเราเราคุยกับน้องนะเราบอกว่าคอมพิวเตอร์เป็นเทรนด์ที่ดี